สวัสดีครับ เจอกันครับเจอกันครับ พี่น้อง บรรยากาศอยู่ในป่าหมากไม้ของพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลครับ วันนี้ครับสดๆนะครับสดๆเลยครับบรรยากาศในประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง เขตภาคเหนือประเทศอิสราเอลครับติดชายแดนซีเรียครับฟังนี่นะครับ เป็นต้นอีหยังแรงงานไทยเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ในป่านี่ครับ มันมีอีหยังคือมีผ้าคลุม เป็นดอกอีหยังคือสีชมพู ดอกซากุระคือดอกอีหยังครับพี่น้อง ยางงามเลยครับยางงามเลย นี่ครับนี่ครับ ดอกอีหยังพี่น้องเอ้ยครับ ยางสวยเลยเด้ สิพาพี่น้องมาติดตามครับ จะพาพี่น้องเดินชมสวนก่อนระหว่างขี่เขามาหอดสวน ขับรถเขามาหอดสวนแล้วกะ ตอนนี้ บ่ท่านเห็นพี่น้องคนงานไทยครับบ่ท่านเห็นกัน แต่เห็นดอกไม้นะครับ เห็นดอกไม้อยู่นะครับ ตอนนี้ที่เป็นจังไดดอก อีหยังนะครับ เคยถามกันอยุทธบ้านพักครับเพิ่นว่าเป็นดอกลูกท้อครับพี่น้อง เป็นดอกลูกท้อ นะครับ นี่ ครับอู้ล้นล้นครับจับแห้งไปเลยแห้งไหนครับ แล้วเพิ่นคุ้มเหตุผลที่คุ้มนะครับกับเพื่อกันร่มแน่ครับกันแสงแน่นะครับอยู่ให้นี่ ถึงจะฮ้อน ถึงจะแดดข้างหมายถึงอากาศข้างนอกนะครับ ถึงจะฮ้อนจะยังแบบนี้ แต่ว่าอยู่ในค่ำอยู่ในบ่เป็นค่ำดอกเขาเอิ้นเขาคุ้มผ้านี่แหละครับคุ้มผ้าไว้เรียบร้อย ข้างในก็ยังมีอากาศถ่ายเทปลอดโปร่งอยู่ครับปลอดโปร่งอยู่พี่น้อง ผ้าพื้นหนึ่งจะคุ้มในสองแถวครับแถวนี้กับแถวนี้พี่น้อง เป็นดอกสีชมพู นะครับ เป็นดอกลูกท้อ นะครับ ภาษาอิสราเอลผมกับบ่ฮู้นะครับผมบ่ได้เฮ็ดงานสวนเนาะเพิ่นก็เคยเว้าอยู่ดอกมันเฮาก็บ่ได้จำเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้จำปานใดครับ นี่ครับ งามบ่พี่น้องว่า นึกแต่กล้องผมบ่โฟกัสนี่ล่ะครับเป็นจังได โอ้ได้ยินเสียงเหรอครับ ยินเสียงเดือยเครื่องอยู่ฟังผุนครับพี่น้องอืดอืดอืดอยู่ฟังผุน พูดน่ะ โอ้คนงานไทยอยู่พุ่นบ่เหรอ นะครับ ฟังทั้งนี้ก็ยังคุ้มเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเดินผ่าน ผ่านแถวผ่านยังไปเลยครับ พี่น้องก็คิดว่าเอ้าในหม่องคุ้มอยู่ต้นมันคือแปลนดีแท้นะครับอยู่ตรงนี้คือเป็นอย่างข้างในผมบ่รู้มันฉีดยาหรือจังไดเลยครับแต่อยู่นี่เขาใส่ไม่ใช่วิธีรถตัดรถปั่นครับนี่อยู่พื้นที่พี่น้องเห็นตรงนี้ครับ พื้นที่พี่น้องเห็นตรงนี้โอ้ยครับ พูดนะครับ สุดลูกหูลูกตาครับ หลายเอเคอร์หลายดูน้ำเออผมหูจักแล้วดูน้ำเขาเอิ้นว่าเอเคอร์แต่มีคนมีพี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่แหละครับมามาอันเราสู่ฟังครับดูน้ำดูน้ำมาสั่นกะสิมันประมาณพื้นที่ประมาณวันหนึ่งไร่สองไร่คือบ้านเฮานั่นแหละครับพี่น้อง ดูน้ำดูน้ำอย่างนี้แหละ นะครับ อันนี้คือตรงมีผ้าสแลมผ้าอันตะข่ายคลุมไว้ข้างบนครับ เพิ่นว่าบ่ายสามจะมันจะมาคลุมตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินผ่านไป เดินผ่านไปเบิ่งตรงที่เพิ่นบ่มีผ้าคลุมด้วยครับ มันจะเป็นจังไดสภาพอากาศสิคือกันบ่นะครับ ชึบชึบชึบอู้แต่ว่าข้างล่างครับที่ผมสังเกตนี่ที่ผมสังเกตได้พี่น้อง มันมีเม็ดด้วยครับ มีเม็ดคือมีดอกอีหยังครับนี่น่าจะ เมล็ดพันธุ์มันตอนมันหล่นมันอันบ่ครับนี่ ผมว่ามันแม่นแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับนี่นี่ เมล็ดมันนั่นแหละครับอาจจะเป็นลูกที่เพิ่นบ่เก็บเพิ่นเพิ่นนั่นเสียถิ่มนะครับนี่เป็นเมล็ดพันธุ์พุ่นครับเต็มต้นเลย ก็ใส่กระแตกระรอกกระต่ายกินไปหมดนั่นแหละครับ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ล้นแล้วครับดอกนี้เดี๋ยวจะเริ่มร่วงล้นแล้วนะครับหลังจากมันออกมาโดนเติบเลยเลยครับอาทิตย์กว่าๆแล้วผมก็ได้มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าก่อนนั้นก็หนาวครับ หนาวหนาวหนาว แต่ว่าตอนนี้ก็พอได้เบิ่งบรรยากาศพอได้เห็นนะครับความสวยความงามของดอกไม้อยู่อู้จังสิครับ ยังหลายครับพี่น้อง ดกครับเต็มต้นเลย โอ้เสียงเสียงครับเสียงเสียงแห้ง นี่ครับ เต็มต้นสวยๆ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นคุ้มฮอดนี่แหละ เพิ่นว่าประมาณบ่ายสามที่โทรถามกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ป่าดอกไม้ป่าดอกไม้อันนี้คือบ่เป็นป่าดอกไม้นะครับอันนี้เป็นป่าผลไม้ครับนี่ที่พี่น้องเห็นคือป่าผลไม้ ไม่ใช่ดอกไม้ครับนี่แต่ว่ามาเห็นตอนนี้คือเป็นดอกที่สวยงามซื่อนะครับ น้องเสียงยังแล่นครับ ตกใจกระแตแล่นบ่ครับกระแตคือกระต่ายแล่น นี่ครับฟังบ่ทันคุ้มอ๋อนี่ผาอยู่ข้างล่างครับพี่น้องนี่ ผาจะอยู่ข้างล่างเพื่อจะเอาผาออกแล้วคุ้มไปสองต้นนั่นแล้วคุ้มมานี่แต่ว่าวิธีคุ้ม เพื่อจะขึ้นยังไงเนาะบัดนี้พี่น้องวิธีคุ้มนี่เนาะ วิธีคุ้มผาที่เห็นพี่น้องเห็นตามเน็ตตามยังนี่ผาคุ้ม ถ้าได้อยู่ถึงบ่ายสามกันแล้วกันครับพี่น้องตอนนี้เพิ่งหาโมงแรงหาโมงเช้าหนึ่ง <laughs> จะอยู่ถึงบ่แล้วครับ นี่ครับ ใบกำลังจะมาแล้วครับใบเริ่มออกมาแล้ว เริ่มเป็นใบออกมาแล้วครับนี่เริ่มเขียวออกมาแล้ว เริ่มมีใบสีเขียวสีออกมานะครับ บรรยากาศ พี่น้องเอ้ยครับนี่ละวิธีวิถีชีวิตครับพี่น้องการทำงานในอิสราเอลนะครับ ถึงตอนนี้ไปพระท่านถึงสวนพี่พี่น้องคนไทยอยู่ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้เก็บบรรยากาศต้นไม้ต้นไรศูนย์ต้นลูกท้อให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ กำลังงามกำลังสวยครับ ดอกสีชมพูนี่เต็มเลย นะครับ สวยๆครับสวยๆส่วนสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนดอกไม้ต่อสิเป็นดอกอีหยังเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั่นตอนนี้เพิ่นว่าตอนนี้เริ่มดอกเริ่มขึ้นแล้วกับพี่น้องได้เห็นคลิปก่อนๆไปครับ พี่น้องได้เห็นคลิปผมคลิปก่อนๆไปที่ว่ามีอัน มีต้นไม้เพิ่นปลูกต้นไม้อยู่ในค่ำพม่าที่ว่าฮ้อนๆนะครับอยู่ในหิน กำลังเป็นตาโผล่ขึ้นมาหลังจากผ่านไปสองอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะครับ จะเป็นยังไงพี่น้องรอไปติดตามชมครับผมจะพาพี่น้องเข้าไปลุยสวนลุยดอกไม้ นะครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ตอนนี้ก็ขอชมเก็บบรรยากาศ การออกดอกติดผลติดดอกของลูกท้อไปก่อนครับ ช่วงได้เก็บหมากคือเก่าแหละครับถ้ามีเวลาว่างถ้ามีเวลาตรงกันกับงานสวนงานฟาร์มที่ผมหยุดที่เพิ่นเฮ็ดงานที่เก็บลูกท้ออยู่ตรงนี้นะครับก็จะสามารถ มาถ่ายคลิปมาถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับ ตอนนี้ก็ ชมสวนสวนสวยๆไปก่อนครับเดี๋ยวครับพี่น้องมาเบิ่งนอกสวนแล้วเด้อบัดนี้ สีหลายปานใดครับคุณครับแต่ผมจอดจักรยานในพุ่น นะครับ จอดจักรยานในพุ่นยาวมาพี่ครับพี่นะยาวยาวมานะครับสีชมพูทั้งทั้งต้นทั้งแถวเลยครับหมดเลยพุ่นนะ สีชมพูหมดเลยพี่น้อง อย่างสวยงามนะครับอย่างสวยงาม โอเคครับพี่น้องค่อยเจอกันไหมคลิปหน้าอากาศ งานสวนจะไปพ่อพี่น้องงานสวน ดอกไม้ต่อนะครับเพิ่นตัดดอกไม้หรือเก็บดอกไม้หรือแต้มติงฉีดยายังกับบ่ทันรู้ครับ นะครับเนาะพี่น้องรอไปติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ